อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาอะกออิดนะคะของนักเรียนชั้นป สองนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะอะกออิดเราก็ทวนกันไปนะคะ ในบทที่หนึ่งและบทที่สองนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันในบทที่สามและบทที่สี่นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวารซุกนีฟะฮมา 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 อามีน อ่าก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ในบทที่หนึ่งถึงบทที่สี่นะคะ บทแรกนะคะ พระนามอัลลอฮ์นะคะ อัลคอลิกู ยังจำได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร อัลคอลิกู อัลคอลิก อัลลอฮ์ตะอาลาผู้ทรงสร้างถูกต้องค่ะ ต่อไป อัลรอซาก อัลรอซาก แปลว่าอะไรคะ อัลลอฮ์ตะอาลาผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพนะคะ และของวันนี้นะคะ อันนาซิรุ อันนาซิรุ อ่า ไหนลองสิ จำได้อยู่ไหมเอ่ย อันนาซิรุ แปลว่าอะไร ก่อนที่เราทบทวนยังจำได้อยู่ไหมคะอ่า คุณ คุณครูเฉลยนะคะ อันนาซิรุ ก็คือผู้ทรงช่วยเหลือนะคะ อัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงช่วยเหลือนะคะ และต่อไปนะคะ อัลฮาฟิซุ อัลฮาฟิซุ อัลฮาฟิซ แปลว่าอะไรคะ อัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงคุ้มครองนะคะ คุ้มครองนะคะ อัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงคุ้มครองนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนในบทที่สามและบทที่สี่นะคะ บทที่สาม อัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงช่วยเหลือนะคะ อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยคือผู้ทรงช่วยเหลือที่ดีที่สุดเลยนะคะ พระองค์ทรงช่วยเหลือทุกๆคนนะคะ พระองค์ทรงช่วยเหลือนบีอิบรอฮีมนะคะ ให้พ้นจากไฟนะคะ เมื่อท่านถูกโยนลงไปในกองไฟนะคะ อัลลอฮ์ก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะคะ ขณะที่ท่านอยู่ในกองไฟเนี่ยก็มีมาลาอิกะฮ์มาหาท่านนะคะ ถามว่าต้องการความช่วยเหลือไหม แต่ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะคะ ว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยจะทรงช่วยเหลือฉันนะคะอ่าอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้ช่วยเหลือท่านนบีอิบรอฮีมนะคะโดยการสั่งให้ไฟ เย็นลงแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับท่านนบีอิบรอฮีมนั่นเองนะคะแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้ทรงช่วยเหลือท่านนบียูนุสนะคะในขณะที่ท่านถูกปลาวาฬกลืนเข้าไปนะคะ และอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยก็ได้ทรงช่วยเหลือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะในขณะที่ท่านและสหายของท่านเนี่ยถูกไล่ล่ามานะคะจากมักกะนะคะแล้วไปหลบอยู่ในถ้ำซูรนะคะอ่าศัตรูพยายามที่จะ หาทางฆ่าท่านนะคะแต่อัลลอฮ์ตะอาลาก็ช่วยเหลือท่านนะคะและหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์ที่จะช่วยเหลือคุ้มครองเรานะคะก็ไม่มีใครที่จะสามารถมาทำอันตรายเราได้นะคะ อ่าเรื่องราวสอนใจนะคะเรื่องความช่วยเหลือของพระองค์เท่านั้นที่ปกป้องเราได้ความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นที่จะปกป้องคุ้มครองเราได้นะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะกองทัพของพวกกุเรชมักกะเนี่ยซึ่งเป็นศัตรูกับมุสลิมนะคะได้ยก กองทัพมาทั้งหมด หนึ่งพัน คนเพื่อที่จะโจมตีมุสลิมนะคะซึ่งเขาเนี่ยมีอาวุธครบมือนะคะแต่มุสลิมเนี่ยมีสามร้อยสิบสามคนมีม้าสองตัวอูฐเจ็ดสิบตัวเท่านั้นนะคะแต่พวกกุฟาร์เนี่ยมีคนถึง หนึ่งพัน คนอาวุธครบมือแล้วก็อ่าซึ่งมุสลิมนะคะมีเพียงแค่สามร้อยสิบสามคนนะคะม้าสองตัวนะคะและส่วนมากนะคะก็จะมีแค่ดาบนะคะมีไม่กี่คนที่จะมีเสื้อเกราะไว้ป้องกันตัวนะคะเมื่อกองทัพทั้งสองกองทัพมาเผชิญหน้ากันณสถานที่แห่งหนึ่งนะคะซึ่งมีชื่อว่าบาดัรนะคะนี่ก็คือเหตุการณ์สงครามบาดัรนั่นเองนะคะสถานที่นั้นนะคะมีชื่อว่าบาดัรนะคะท่านนบีเนี่ย ได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลานะคะว่าโอ้อัลลอฮ์พวกเราเนี่ยต้องการต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์หากว่ากลุ่มเล็กๆมุสลิมกลุ่มนี้ถูกสังหารแล้วจะไม่เหลือผู้ใดที่จะทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ไม่ใช่ด้วยกับจำนวนหรือความเข้มแข็งเข้มแข็งของเราที่สามารถทำการใดๆได้ แต่ความช่วยเหลือของอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่จะปกป้องเราได้อ่าท่านนบีได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะคะ อ่าว่าความช่วยเหลือของอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะปกป้องเราได้ไม่ใช่ว่าเราจะเข้มแข็งแค่ไหนหรือว่ามีจำนวนมากแค่ไหนแต่อัลลอฮ์ไม่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ที่จะปกป้องเราก็ เราก็ไม่สามารถที่จะ ได้รับชัยชนะได้ อ่ามีเพียงความช่วยเหลือของอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราและปกป้องเราได้นะคะและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ขอดุอาแล้วนะคะท่านก็ได้ ปลุกใจพูดปลุกใจให้บรรดามุสลิมเนี่ยลุกขึ้นต่อสู้นะคะแล้วก็กล่าวว่าผู้ที่ต่อสู้ศัตรูกับศัตรูจนเสียชีวิตผู้ที่ญิฮาดในสงครามนี้จะได้เข้าสวรรค์นะคะ ซึ่งมุสลิมได้บรรดามุสลิมได้ยินแบบนี้นะคะ ก็ต่อสู้อย่างกล้าหาญนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีม้าที่จะขี่นะคะ เพราะมีแค่สองตัวนะคะ แต่ศัตรูของพวกเขาเนี่ยอยู่บนม้ากันหมดเลยนะคะ และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ตอบรับดุอาของท่านนบีนะคะ ได้ส่งมาลาอิกะห์ลงมาช่วยเหลือบรรดามุสลิมนะคะ ซึ่งในสงครามบาดัรนี้นะคะ มุสลิมเนี่ยเสียชีวิตไปเพียงแค่ สิบสี่ คนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าฝ่ายกุฟฟาร์มักกะเนี่ยเสียชีวิตเสียชีวิตไปทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะคะ และอีก เจ็ดสิบ คนยังถูกจับเป็นเชลยอีกด้วยนะคะ ในสงครามนี้นะคะ มุสลิมได้รับชัยชนะนะคะ เพราะว่าความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลานั่นเองนะคะ เราเป็นมุสลิมนะคะ เราจะต้องศรัทธาว่าอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่เป็นผู้ทรงช่วยเหลือเรานะคะ อัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือแก่บ่าวของพระองค์นะคะ เราต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นะคะ ไม่ขอจากมนุษย์นะคะ เราต้องขอจากอัลลอฮ์ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ แล้วอัลลอฮ์ตะอาลานะคะ จะทรงช่วยเหลือเราหากว่าเราเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนของเราหรือว่าพี่น้องของเราเมื่อเขาลำบากนะคะ อ่า ถ้าเราให้ความช่วยเหลือเพื่อนที่ลำบากหรือพี่น้องของเราที่เขาประสบกับความทุกข์ยากนะคะ อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทรงช่วยเหลือเรานะคะ แล้วอัลลอฮ์ตะและอัลลอฮ์ตะอาลานะคะ จะทรงช่วยเหลือเราหากว่าเราปกป้องรักษาศาสนาของเรานะคะ ปกป้องรักษาศาสนาของพระองค์นะคะ หากว่าเราปกป้องศาสนาอิสลามนะคะ อ่า อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทรงช่วยเหลือเรานะคะ เมื่อเรา ลำบากนะคะ หรือประสบกับความทุกข์ยากนะคะ แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงช่วยเหลือผู้ที่มีความอดทนนะคะ อินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีนนะคะ อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยทรงอยู่กับบรรดาผู้ที่มีความอดทนนะคะ เราเนี่ยจะต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ตะอาลาโดยการเข้าใกล้ชิดกับพระองค์นะคะ โดยการละหมาดนะคะ แล้วก็ขอดุอานะคะ เราต้องการอะไรให้เราบอกกับพระองค์เลยนะคะ ไม่ต้องขอจากมนุษย์นะคะ ให้เราบอกกับอัลลอฮ์นะคะ ดุอาหลังจากที่ละหมาดนะคะ หรือว่าดุอาตอนที่สุญูดก็ได้นะคะ แล้วอัลลอฮ์ตะอาลานะคะ ไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆนะคะ พวกเราผู้เป็นบ่าวของพระองค์เนี่ยต่างหากที่จะต้องการความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ตลอดเวลานะคะ อ่า นี่ก็เป็นเรื่องราวในบทที่สามนะคะ อันนาซิรุ อัลลอฮ์ตะอาลาผู้ทรงช่วยเหลือนะคะ อัลลอฮ์คือผู้ทรงช่วยเหลือที่ดีที่สุดนะคะ เมื่อเราต้องการขอความช่วยเหลือหรือเราประสบกับความลำบากนะคะ ประสบกับความเหนื่อยยากนะคะ รู้สึกท้อ รู้สึกสิ้นหวังนะคะ ให้เราเนี่ยปรึกษากับพระองค์นะคะ เข้า อ่า เข้าใกล้ชิดกับพระองค์นะคะ ให้เราละหมาดและขอดุอาขอต่ออัลลอฮ์นะคะ อย่าขอจากมนุษย์หรือคนอื่นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวในบทที่สี่นะคะ อัลฮาฟิซุ อัลลอฮ์ตะอาลาผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะ อ่าอัลลอฮฺตะอาลาก็เป็นผู้ทรงคุ้มครองที่ดีที่สุดนะคะอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้ทรงปกป้องท่านนบียูซุฟนะคะเมื่อท่านเนี่ยถูกพี่น้องของท่านเนี่ยโยนลงไปในบ่อน้ำนะคะอัลลอฮฺทรงรักษานะคะคุ้มครองท่านนบียูซุฟนะคะอ่าจนทำให้กองคาราวานเนี่ยผ่านมาพบเจอท่านในบ่อน้ำนะคะ แล้วก็อัลลอฮฺตะอาลายังคุ้มครองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกด้วยนะคะ และมีอยู่วันหนึ่งนะคะขณะที่ท่านนบีเนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่นะคะขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางกลับจากสงครามหนึ่งนะคะท่านก็นอนพักผ่อนใต้ต้นไม้นะคะแล้วแขวนดาบไว้ที่กิ่งไม้นะคะศัตรูคนหนึ่งก็ผ่านมานะคะแล้วก็หยิบดาบมาเพื่อที่จะทำร้ายท่านแล้วก็บอกท่านว่าไหนลองตอบข้าสิใครจะมาปกป้องเจ้าให้พ้นจากดาบเล่มนี้ของข้าได้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบอย่างใจเย็นนะคะว่าอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่จะมาปกป้องคุ้มครองฉันได้ทันใดนั้นเมื่อศัตรูได้ยินแบบนี้ดาบก็ล่วง ดาบก็ร่วงหล่นไปจากมือทันทีเลยนะคะท่านนบีก็เลยหยิบดาบนั้นขึ้นมานะคะแล้วก็ถามกลับไปว่า ทีนี้ใครล่ะจะช่วยเจ้าได้ เขาก็ร้องขอความเมตตาจากท่านนบีนะคะและสุดท้ายท่านนบีก็ได้ยกโทษให้แก่เขานะคะเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาตะอาลาเนี่ยทรงปกป้องเราแล้วนะคะศัตรูที่เข้มแข็งที่สุดหรือจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังแค่ไหนนะคะก็ไม่สามารถทำอันตรายเราได้นะคะหากว่าอัลลอฮ์ทรงปกป้องเรานะคะ อ่ะเรื่องราวสอนใจนะคะเป็นเหตุการณ์ ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะขณะที่ท่านถูกไล่พวกถูกพวกชาวมักกะเนี่ยไล่ล่านะคะในช่วงที่ชาวมักกะนะคะไล่ล่าท่านนบีนะคะหลังจากที่ท่านเนี่ยอพยพจากมักกะมายังเมืองมะดีนะห์แล้วนะคะก็มีชายฉกรรจ์นะคะมีชายกลุ่มหนึ่งถูกส่งมานะคะเพื่อที่จะเฝ้าดูตามเส้นทางนะคะแล้วก็ประกาศรางวัลนะคะอ่าว่าใครที่จับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาได้เนี่ยเขาจะได้อูฐเป็นรางอูฐหนึ่งร้อยตัวเป็นรางวัลนะคะอ่าทีนี้พวกชายเหล่านั้นก็มาดักดูนะคะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับท่านอบูบักรนะคะก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งนะคะก็ชื่อว่าถ้ำซูรนะคะ แล้วพวกที่ไล่ล่านะคะก็ไล่ล่ากันมาจนถึงหน้าปากถ้ำแล้วนะคะพวกเขาเนี่ยเข้ามาใกล้มากมากเลยนะคะซึ่งเอ่อพวกเขาเนี่ยเข้ามาใกล้มากเลยนะคะถึงขณะที่ว่าท่านนบีกับท่านอุบักอบูบักรเนี่ยได้ยินเสียงของพวกที่ตามมานะคะท่านอบูบักรก็รู้สึกกังวลมากๆเลยนะคะกลัวว่าจะถูกพบเข้านะคะ ท่านก็เลยพูดว่าโอรอซูลุลลอฮ์ศัตรูจะเห็นเราแล้ว แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังสงบนิ่งนะคะอย่างใจเย็นนะคะแล้วก็ตอบว่าอย่าได้กลัวเลยแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยทรงอยู่กับเรา อินนัลลอฮะมะอานาแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยอยู่กับเราอย่ากลัวไปเลย จากนั้นนะตามไล่ล่ามานะคะก็พูดท่านนบีกับท่านอบูบักรก็ได้ยินคนที่ตามไล่ล่ามานะคะพูดว่าไม่มีใครเข้าไปในถ้ำนี้หรอกดูสิใยแมงมุมยังอยู่หน้าปากถ้ำอยู่เลยอ่าถ้ามีใยแมงมุมถ้าใยแมงมุมไม่ขาดเนี่ยแสดงว่าไม่มีใครเข้าไปนะคะซึ่งพวกเขาเห็นว่าใยแมงมุมมันไม่ได้ขาดนะคะก็เลยคิดว่าไม่มีใครเข้าไปหรอกนะคะซึ่งกลุ่มผู้ไล่ล่าพวกนั้นนะคะก็ได้ปล่อยถ้ำนั้นถ้ำถ้ำนั้นไปนะคะได้ปล่อยถ้ำนั้นนะคะไม่ได้ก้มไปดูนะคะแล้วก็จากไปนะคะอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้คุ้มครองดูแลท่านนบีแล้วก็ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะอ่าเราเป็นมุสลิมนะคะเราเนี่ยจะต้องศรัทธาว่าอัลลอฮฺตะอาลาคือคือผู้ทรงคุ้มครองเรานะคะอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นนะคะที่เป็นผู้ทรงคุ้มครองเป็นผู้ให้ความคุ้มครองที่แท้จริงนะคะอัลลอฮฺตะอาลาทรงคุ้มครอง ทั้งมนุษย์และสัตว์นะคะทรงคุ้มครองนก ที่มันอยู่ในรังหรือลูกแมวที่มันอยู่ในตะกร้านะคะแล้วก็ทรงคุ้มครองเราให้พ้นจากสัตว์ดุร้ายแล้วก็งูพิษนะคะ ซึ่งเมื่อเราพบเจอสัตว์ดุร้ายหรืองูพิษเนี่ยก็ให้เราอ่านดุอานะคะอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาตมินชัรริมาคอลักนะคะ อ่าแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยยังคุ้มครองเราจากความร้อนแล้วก็ความหนาวด้วยนะคะโดยให้เราเนี่ยได้เรียนนะคะได้มีความรู้ในการทำเสื้อผ้าที่เหมาะสมในแต่ละฤดูนะคะอ่าและอัลเลาะห์ตะอาลานะคะ อ่าและเราจะต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้ทรงคุ้มครองเราจากความชั่วทุกรูปแบบนะคะและเราต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะคะให้พระองค์ทรงคุ้มครองเราจากความชั่วทุกรูปแบบเลยนะคะซึ่งตื่นแต่เช้ามาเนี่ยก็ให้เราพยายามเริ่มวันใหม่ของเราด้วยกับการรำลึกถึงอัลเลาะห์ด้วยกันด้วยกับการอ่านดุอายามเช้านะคะอ่าดุอายามเช้าต่างๆที่คุณครูให้อ่านไปตอนโฮมรูมนะคะอาจจะช่วยคุ้มครองเราให้พ้นจากความชั่วร้ายต่างๆได้นะคะอ่าและเราเมื่อเราปิดประตูบ้านหรือว่าหน้าต่างนะคะเราจะต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ด้วยนะคะอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหรือว่าอายะกุรซีก็ได้นะคะและหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์ที่จะคุ้มครองเรานะคะไม่มีใครที่จะสามารถมาทำอันตรายเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีกำลังมากแค่แค่ไหนหรือว่าจะเป็นอาวุธที่ดีมากแค่ไหนทรงพลังมากแค่ไหนแต่ถ้าอัลลอฮ์คุ้มครองเราแล้วนะคะไม่มีใครจะมาทำอันตรายเราได้เด็ดขาดนะคะ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ทรงคุ้มครองที่แท้จริงนะคะคือผู้ทรงคุ้มครองที่ดีที่สุดเป็นอัลฮาฟิซุนะคะและยังเป็นอันนาซิรูด้วยนะคะผู้ทรงช่วยเหลือที่ดีที่สุดนะคะอ่าเรามีอะไรเราต้องขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วทุกๆอย่างนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็ได้ทบทวนกันไปนะคะในบทที่สามอันนาซิรุอัลลอฮ์ตะอาลาผู้ทรงช่วยเหลือกับอัลฮาฟิซุอัลลอฮ์ตะอาลาผู้ทรงคุ้มครองนะคะ อ่าซึ่งจะอยู่ในหนังสือนะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ จนถึงหน้าที่ สามสิบสี่ เลยนะคะ ซึ่งในแบบในบทนี้เนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเปิดเช็คดูเลยนะคะ ว่าเราได้ทำแบบฝึกหัดในบทที่สามและบทที่สี่หรือยังนะคะ ทั้งระบายสีแล้วก็ตอบคำถามจากบทเรียนนะคะอ่าซึ่งถ้าใครทำแล้วนะคะ ก็มาชาอัลลอฮ์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำด้วยนะคะ หรือว่ามีใบงานหรือว่าอันไหนที่ต้องเซ็นนะคะ ก็ให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ซึ่งการบ้านของเราในคาบนี้นะคะ หนึ่งก็คือให้นักเรียนเนี่ย ทบทวนบทเรียนโดยการ ทบทวนกับคุณครูจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือนักเรียนจะอ่านด้วยตัวเองนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบหก ถึงหน้าที่ สามสิบสี่ ที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ และสองนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยให้ผู้ปกครองนะคะ ถามคำถามจากแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบดูนะคะอ่าถามตอบกันจากแบบฝึกหัดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าถามตอบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เซ็นนะคะ ในแบบฝึกหัดของแต่ละบทนะคะ ในบทที่สามก็ให้เซ็นในหน้าที่ ยี่สิบ เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณครูดูก่อนนะคะอ่าในบทที่สามนะคะ ถ้าถามตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เซ็นในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เขียนลายเซ็นแล้วก็วันที่ด้วยนะคะ แล้วก็บทที่สี่นะคะ ให้เซ็นในหน้าที่ สามสิบห้า นะคะอ่าให้อุมมีอาบีหรือว่าพี่ของเราเนี่ยถามถามคำถามจากท้ายบทจากแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ให้เราลองตอบดูนะคะอ่าสำหรับคาบนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ